ครับเดี๋ยวจะพาตีอะไรงานนะครับ เริ่มกันเลย ชอล์กจุดที่เขาจะเย็บนะครับจุดที่เขาจะเจาะกระเป๋าเขาก็ชอล์กชอล์กด้านในนะครับ ปากกระเป๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็จีบ จีบที่เขาจะจะรีดนะครับ แบบนี้นะครับเส้นสาบนะครับ เส้นสาบนี้เขาชอล์กเส้นใดก็ได้ไม่สองเส้นนะครับ เดี๋ยวตรงตรงปลายคลิปด้านบนนี้เขาก็ กรรไกรคลิปเลยครับ นี่ คลิปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตะเข็บคางนะครับ ชอล์กเลยด้านล่างนะครับตะเข็บคาง แบบนี้นะครับ โอ้ลูกไส้เลิกงานแล้ว เลิกแต่เร็วแต่มัน นี่นะครับลักษณะนี้นะครับ ตรงที่เขาจะเจาะกระเป๋า มันก็เลิกเร็วนะ
ขอให้กลับเร็ว
มาไปยัง
ไปเร็วสิเนี่ย
ว่า
วันสงกรานต์
เมื่อแผ่นดินไหว หยุดจังเมื่อ
วันที่สิบห้าวันที่สิบหกเองครับ
ที่สิบห้า
บุมีจุดเชื่อ
บ่ได้หยุดชดเชยบ่ สิบหกบ่ได้หยุด อันนี้คือผ่าร่องกระเป๋านะครับ แล้วก็มาวางลงอย่างซี่ไอ้ไอ้ตรงที่เป็นโค้งเป้านี้นะครับเรามาเฮ็ดผ่าร่องกระเป๋าหนานะครับ แล้วเราก็แผ่นหนามาวางประกบแบบนี้นะครับ วางประกบแบบนี้แล้วก็ตัดเลย ตัดไปเสมอ ชิ้นหนานี้นะครับ แล้วก็เราก็ชอล์กนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ตรงนี้เราจะโพ่งหรือว่าจะพับเอาได้นะครับ จะพาตีขีดมันที่นี่ แผ่นข้างขวาเขาตัดทิ่มเลย เพื่อไว้ครึ่งนิ้วนะครับมันจะติดสาบติดซิปนะครับ แล้วก็จับจับเส้นตรงกลางนี่ครับ นี่ครับจับเส้นตรงกลางแบบนี้นะครับ ให้เส้นด้านข้างทั้งเสมอกันนะครับ แล้วก็รีด คือกันทั้งสองคลิปเลยครับ เสร็จแล้ว จับจีบขึ้นมาแบบนี้นะครับพับไปด้านหน้านะครับ นี่ครับจะเป็นจีบลักษณะนี้จีบลึกนะครับนี่ นี่ จีบ จีบยาวลงไปถึงต้นขาเลยนะครับนี่ แบบนี้เลยครับ เอากระวัดแผ่นหนาเช็คแผ่นหนาว่า มันได้ตามที่เราตัดบอนะครับเอวยี่สิบหกครับนั่น มันก็จะได้ตามที่เราคิดไว้นี่แหละ เสร็จแล้วครับแผ่นขวา เราตัดมาประมาณสิบสองถึงสิบสามนิ้วนะครับ แล้วก็มาพับลักษณะนี้ให้มันเหลือไว้แต่ยึดหน้าท้องนำ ประมาณสักสี่นิ้วนะครับ ให้พับครึ่งเข้ามา แผ่นหน้ามาว่างครับ อย่าให้มันมาใกล้สาบนะครับเว้นระยะห่างจากสาบ เวลาใส่สาบอย่าให้มันเดี๋ยวมันจะมาติดกับผ้ากระเป๋านะครับ เพราะฉะนั้นให้เราจะเว้นระยะห่างจากสาบ สาบมันก็จะประมาณไม้บรรทัดนี่ครับสาบกางเกงนี่นะครับ สาบอยู่ประมาณนี้ผ้ากระเป๋าก็ให้มันหลุดเข้ามาจากสาบนะครับ แล้วก็ตัด คลิปเข้าไปให้มันคลิปเข้าไปให้มันพ้นกับเส้นตะเข็บข้างนะครับ แล้วค่อยโค้งลงไปเป็นก้นเป็นก้นกระเป๋าตรงโค้งนี้ครับนะครับ เรียบร้อยแล้วครับวิธีตัดอะไหล่กางเกงนะครับผม นี่คือกระเป๋าหน้านะครับตรงนี้ก็เขาก็เฮ็ดเป็นผ้ายึดหน้าท้อง เรียกว่าผ้ายึดกระเป๋านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ